อุ้ยล้างกระดานไปหนึ่งทีคูณ5 1ตัว คูณ3อีก1ตัวเคด้วยไป เน้นๆกันไปนะครับผมท่านผู้ชม ตึงแบบดึมด่ำดึมด่ำนะฮะ โคตรสุดนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอานี้เราก็อยู่ที่เกม Speed Winner นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ทุน100นะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผมเกมนี้นะฮะก็ มีเกมใหม่เข้ามามากมายนะครับผมสำหรับค่าย PG นะครับผมท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็มีโอกาสนะฮะอยากลองเล่นดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ไปลุยกันเลยนะครับผมแต่ก่อนที่ไปเล่นกันก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา Let's go ครับ bet 2นะฮะ auto spin ไป30หมุนนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย scatter 3ตัว ขาดไป1ตัวเท่านั้น แย่แค่ เสียดายจัด10มานั่นแหละครับผมคนดู เว้ย นั่นแหละครับคนดู เว้ยสวยเว้ยช่าตัวแพง มาดิ มาดิคูณ5ครับผมท่านผู้ชม มาเจ็บโมเยล335 บาทครับเงินรางวัล super mega นะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ก็ไปลุยกันต่อครับผม ยังไง ไปครับ1รอบ ไปครับ2รอบ ไปครับ3รอบ ไปครับ4รอบโอ้ยโอ้โหคูณ11เน้นๆไปครับ797 บาท กำไรมาไวจัดเลย ขอเซิร์ช เอายังไงท่านผู้ชม เอาแล้วยังไงท่านผู้ชม อุ้ยล้างกระดานไปหนึ่งทีคูณ5 1ตัว คูณ3อีก1ตัวเคด้วยไป เน้นๆกันไปนะครับผมท่านผู้ชม ตึงแบบดึมด่ำดึมด่ำนะฮะ โคตรสุดนะครับผม <laughs> 356 บาทนะครับผมท่านผู้ชม ไปอีกแล้วครับผมยังไง ยังไงครับคุณดู มาดิ ว้าว โคตรเอา โคตรมันแตกยับยับ เบ็ด5ลุย ลุยครับท่านผู้ชมลุยครับ เรียบร้อย 1,900 ครับเบ็ด5ถ้าเบ็ด10น่าจะโอ้โห หลายบาทอยู่นะผมว่านะ มาดิคนดูตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ 3,600 อุ้ยรถมาไหม รถมาไหมโอ้โห อุ้ย มีแค่คูณ3แล้วอุ้ยมาคูณ5ได้อยู่ได้อยู่ครับ เน้นๆไปอีกครับผม300เอ้ยไม่ใช่300ดิ837โอ้โห รั่วอะไรก่อนนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห อุ้ยสแกน3ตัวท่านผู้ชม มาไหม ตัวที่4อุ้ยตัวที่4อยู่ไหน3ช่องเฟี้ยวได้ยังไงคนดู3ช่องเฟี้ยวได้ครับผม โอ้โหไม่มานะครับผมโอ้โหเสียดายอยู่ท่านผู้ชมนะ610 บาทครับผมมาไปกันต่อครับผม กำไร 5,000 ครับวันนี้ แน่กดผิดอีกแล้วท่านผู้ชม ลุย ลุย ลุยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบโมเยล โคตรสุดครับผม โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายเนี่ยครับผมท่านผู้ชม อันนี้ก็เกินต้านเลยครับผมท่านผู้ชมนะฮะ มาแบบตึงๆเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม ไปลุยกันต่อนะฮะ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้กำไรเยอะมากแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ